สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นยังคงรุนแรงต่อเนื่องนะครับและช่วงหลังนั้นก็มีการรายงานข่าวว่าทางด้านฝั่งของตะวันตกนั้นอาจจะมีการส่งกำลังทหารเข้าไปช่วยเหลือยูเครนโดยเฉพาะฝรั่งเศสนะครับซึ่งล่าสุดนั้นหน่วยข่าวกรองของทางด้านรัสเซียได้มีการรายงานว่าฝรั่งเศสนั้นอาจจะจัดกำลังจำนวน สองพัน นายเข้าไปช่วยยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียแต่ว่าล่าสุดนั้นนายกรัฐมนตรีเดนิชไมฮาวผู้นำของยูเครนได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่ายูเครนนั้นมีกองกำลังติดอาวุธและป้องกันของตัวเองและเรามีกำลังทหารเพียงพอเราขอเสนอให้พันธมิตรในยุโรปทำการส่งครูฝึกทหารไปยังยูเครนเพื่อเร่งในการฝึกอบรมด้วยวิธีการต่างๆเช่นด้านโลจิสติกส์และการสื่อสารทั้งนี้คงไม่มีประเทศไหนในยุโรปที่จะพร้อมส่งทหารเข้าสู่สนามรบกับยูเครนเพราะนั่นจะหมายถึงการเข้าสู่สงครามมันเป็นสิ่งที่แน่ชัดสำหรับพวกเราอยู่แล้วว่าสิ่งนี้ไม่สามารถเป็นไปได้ในขณะนี้เลยนอกจากนี้ยูเครนนั้นกำลังขอให้พันธมิตรส่งขีปนาวุธพิสัยไกลและพิสัยกลางให้กับยูเครนด้วยเพราะยูเครนนั้นก็รับประกันไปแล้วว่าเราจะไม่ใช้ขีปนาวุธเหล่านี้ในการโจมตีดินแดนของรัสเซีย ขณะเดียวกันนั้นทางด้านดมิโทร คูเลบารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของยูเครนก็ได้มีการพูดคุยกับทางด้านพลเรือเอกร็อบบาวเออร์ประธานคณะกรรมการทหารของนาโต้ที่เดินทางเยือนยูเครนครั้งแรกนับตั้งแต่เปิดปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบได้เกิดขึ้นในยูเครน โดยทางด้านดมิโทร คูเลบาได้กล่าวถึงบทบาทสำคัญของประเทศสมาชิกนาโต้ในการให้การช่วยเหลือยูเครนที่ควรเป็นไปอย่างครอบคลุมเพื่อต่อต้านการรุกรานด้วยอาวุธของรัสเซียพร้อมทั้งเรียกร้องให้นาโต้เพิ่มการสนับสนุนยูเครนโดยเน้นทั้งในเรื่องของอาวุธทรงพลังการส่งครูไปฝึกทหารในยูเครนและการติดตั้งฐานซ่อมบำรุงอาวุธต่างๆในประเทศยูเครนนั่นเองดมิโทร คูเลบายังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดหาอาวุธและอุปกรณ์ทางทหารประเภทสำคัญสำคัญให้กับทางด้านยูเครนนอกจากนี้ในการประชุมของทั้งสองก็มุ่งเน้นไปที่โอกาสในการร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของยูเครนและชาติพันธมิตรตลอดจนความคาดหวังว่าการประชุมสุดยอดนาโต้ของสหรัฐทั้งนี้หลังจากการเปิดปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนอย่างเต็มรูปแบบพันธมิตรตะวันตกก็ได้แต่ทำการฝึกทหารยูเครนเพียงแค่ในต่างประเทศเท่านั้นยังไม่มีการส่งครูฝึกนั้นเข้าไปฝึกในประเทศยูเครนซึ่งก่อนหน้านี้หลายฝ่ายโดยเฉพาะฝรั่งเศสนั้นก็บอกว่าควรที่จะดำเนินการในประเทศยูเครนแต่ว่าอังกฤษนั้นเนี่ยออกมาประกาศชัดนะครับว่าไม่ควรที่จะเข้าไป ฝึกในประเทศยูเครนเพราะอาจจะเกิดปัญหาหรือว่าอาจจะเป็นเป้าโจมตีของทางด้านรัสเซียได้แต่ว่านี่แหละครับตอนนี้เป็นการยืนยันจากทางด้านเดนิชไมฮาวนายกรัฐมนตรีของยูเครนบอกไม่ต้องการทหารของนาโต้เข้าไปช่วยรบแต่ว่าสิ่งที่ต้องการนั่นก็คือเรื่องของงบประมาณและอาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่จะใช้สำหรับการต้านกองทัพรัสเซียครับ